ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยต้องทำสีอย่างนี้
นี่กี่นาทีแล้ว
นาทีอะไรเล่าตอนนี้ <laughs> เป็นชั่วโมงแล้วมาจะกินด้วยกันไหมครับ
โอ้โหน่ากินไหม
ต้องจิ้มเยอะๆสวัสดีครับทุกคนผมยุ่นนะครับผมเป็นคนเกาหลีอยู่ที่บ้านนอกนะครับทุกคน
<laughs>
โอ้ยเจ็บอยู่ตรงนี้เพราะอะไรก็ไม่รู้ เพราะอะไรไม่รู้
อยากจะอวดก็อวดเลยค่ะ
ทุกคนผมก็มีมีดใหม่นะครับอันนี้มีดเกี่ยวกับสวนทำงานในสวนนะเราว่ากำลังจะไปตัดไม้ไผ่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับทุกคนเมนูในวันนี้ต้องใช้ไม้ไผ่นะ
ทำสวน อืม
จริงๆอันนี้ไม้ไผ่ของป้าเจลนะ แต่ว่าเราขอไปแล้ว
ไม่บอกหน่อยเหรอคะว่าทำเมนูอะไรจะได้รู้ว่าตัดไผ่ยังไง
วันนี้นะครับเมนูก็คือเป็ดย่างแต่ว่าเป็นย่างไม่ธรรมดานะเป็นย่างเสียบไม้ไผ่ใช่ไหมครับทุกคนแล้วก็ย่างไหนทานอ่ะแล้วก็แบบหมุนหมุนหมุน
อ่ะ ค่ะ เอาต้นไหน เธอตัดโอเคไหมอ่ะ ถ้าเธอไม่ทำไม่ได้เดี๋ยวเขาทำให้ไหม
เดี๋ยวเขา ลงตักก่อน
<laughs> ไหวไหมเนี่ย
ไว้
ระวังขาค่ะ
ใจแล้วต้องมีต้นอ้วนๆสักต้นหนึ่งจะได้ปาดแล้วก็แบบใส่เสียมนู่นนี่นั่น
อืม เขาเห็นแล้วว่าต้นไหนดี
ไหน
ไม่ ไม่ต้นนี้ก็ต้นนี้ค่ะกำลังดี อันนี้น่าจะใหญ่ไปไหม
ต้นนี้นะ
ต้นนะอ่ะ
ดูดิดูดิ
เนี่ยไว้เสียบไก่
ว้าวเสียเป็ดจ้า
เออเสียบเป็ด
<laughs>
มีดคมมากอะเนี่ย
ใช่ไหม อุ้ย อันนี้นะครับทุกคนส้มกำลังจะทำเชือกให้อันนี้วิธี หาเชือกของส้มนะครับนี่เห็นไหม
พอไหมหรือเอาอีกหน่อยกันเหนียว
อ๋อ แต่เอาเชือกเยอะๆก็ดีนะ โอเค
เอาน้ำมากินบ้างดิ
โอ้โหน่าสงสารนะอันนี้จริงๆอ่ะหน้าที่ของผมนะแต่ว่าส้มบอกว่าทำให้เลยก็เลยผมว่าไม่ทำ สดชื่นไหม
อืมเธอแบกไป
ไปเอาจริงๆนะเมนูอ่ะ วันนี้ผิดหรือเปล่ายังไม่ย่างไม่อะไรเลยนะเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เขาก็เหนื่อยเหมือนกัน
ระวัง
แล้วก็มาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ <laughs> เหมือนแคมปิ้งไหม ถึงที่พักแล้ว
แล้วก็อันนี้เป็ดของเรานะครับทุกคนวันนี้นะครับทุกคนต้องมักก่อนนะ
ค่ะ
แต่ว่ามักสไตล์ไม่เหมือนกับไก่นะจ๊ะเดี๋ยวผมทำให้ดู เราตอนนี้ต้องตามสามเกอ
รู้ไหมสามเกลอแปลว่าอะไร
ว่า
เกลอแปลว่าเพื่อนกันอะไรเงี้ยสามเกลอก็แบบว่าเหมือนสามคน
จริง
together ประจำอะไรเงี้ย
อย่างนั้นเท่ากับเขาสองเกอ
สองเกลอเจอผีดิ ทำไมเขารู้สึกเหนื่อยกว่าเธออะ
คนตัดต้นนะครับเวลาส้มทำไม้ไผ่ใช่ไหมตัดทิ้งหมดนะ
ให้เหลือแต่มือใช่ไหม
แล้วก็ตามไปนะครับทุกคน
ตามด้วยค่ะ
ซีอิ๊วดำ ตามด้วยซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย แล้วก็ผักชีกับขิงซอยนะครับทุกคน
อืม
ผงพะโล้นิดหน่อย ได้หอมดีแล้วก็ใส่เข้าไปนี่ไง ปุ๊บเข้าไปแบบลึกๆแล้วก็ผมก็ดูจาก YouTube มานะครับทุกคนวิธีทำให้เป็ดน่ากินสวย
อืม
นี่น้ำส้มสายชู
ค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล
ค่ะ
ต่อไปน้ำเชื่อม แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือเดินเทอเดินเทินเทิน
สีผสมอาหาร
แล้วก็รอให้เดือดราดอยู่ตรงเป็ด สีนี่ไหมโอเคไหม
ค่ะ
ว้าปกติผมก็ซื้อเป็ดย่างที่ข้างนอกใช่ไหมครับทุกคน เป็ดอ่ะแบบสีแดงๆส้มๆสวยมากอ่ะเขาคิดว่าแบบธรรมชาติ ก็เพิ่งรู้นะเนี่ยต้องทำสีอย่างนี้ โอเคเสร็จแล้วนะครับทุกคนรอให้เย็นสักพักนะแล้วก็ทุกคนตอนนี้ผมกำลังจะทำคานนะคาน
ความเป็นทหาร
ตัวเอ็กอย่างนี้
อืมต้องขึ้นทางนี้ค่ะ แล้วมันถึงจะแน่นอืม
จ้ะ เธอก็เป็นทหารมาก่อนเบ้านะเนี่ย
เขาก็เรียนลูกเสือเนตรนารีป่ะ
ฉันชาเป็นยังไงบ้างครับทุกคนแล้วก็ฉันชาเห็นไหมครับ ว่า เอียงไปนิดนึงแต่ว่า <laughs> แต่ไม้ไผ่ก็ไม่ตก <laughs> เราก็เอาถ่านนะจุดไฟมาแล้วนะครับทุกคนนิดๆวางไปก่อน
เธอเป็นไงเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากอ่ะ
เขาเอาน้ำมาให้เย็นเจี๊ยบเอาสีไหนคะ
ส้มรู้ใจเขามากอ่ะขอบคุณมากเอาสีแดง
เอาสีไหน อ่าโอเค
ทุกคนผมรู้สึกตายแล้วนะครับเกือบจะตายคนมากเอาจริงๆอ่ะ
เป็นไงสดชื่นไหม
มิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมด ผมรู้สึก fresh สดชื่นมากนะครับทุกคน เธอเข้าใจอารมณ์เขาไหม
เข้าใจ
เหนื่อยมากแล้วก็กินน้ำดื่มแบบอร่อยอร่อยสดชื่นนะ รู้สึกแบบสบายแล้วพอมีแรงแล้วนะทำต่อไป ต้องเสียบอยู่ตรงกลาง
อืม
ว้าขอโทษนะ
เอาคอลึกๆเลย
ขอโทษ นะ โทษโทษ มันอยู่ตรงขาก่อน
ไหวไหมเนี่ย
ไม่ไหวก็ต้องไหวดิ
ทหารเกาหลี
ปกติเขาก็มีอะไรก็บอกว่าทหารเกาหลีทหารเกาหลีใช่ไหมแต่บางทีเขาก็ไม่อยากจะเป็นทหารเกาหลีแล้วนะเพราะช่วงนี้โซ่มาชอบแกล้งผมทหารเกาหลีอันนี้ก็ทำไม่ได้เยอะทำไม่ได้เยอะอย่างเงี้ยไม่อยากจะพูดอ่ะทหารเกาหลีมาก่อนอ่ะ คุณส้มนี่ คุณส้มไม่ธรรมดา
เธอทำไม่ได้เขาก็ต้องทำป่ะ
คุณส้มหน้าตาเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยแต่จริงๆอ่ะทุกอย่างก็ทำได้หมดนะ
เออ
เขาเหรอ
หน้าตาเหมือนทำอะไรไม่ได้เลยก็ทำไม่ได้เลยจริงๆ
เอาจริงๆนะทำเสร็จแล้วนะแต่มีปัญหาก็คือหมุนไม่ได้อ่ะถ้าหมุนใช่ไหมครับทุกคน ไม้อ่ะไม้หมุนอย่างเดียวเป็ดอ่ะไม่หมุนก็เลยส้มอ่ะกำลังจะไป ตัดไม้ไผ่อีก เดี๋ยวผมก็ตามส้มไปช่วยอีก
มันจะเป็นการย่างย่างเป็ดที่ทุเรศมากนะ <laughs> นี่กี่นาทีแล้ว
นาทีอะไรเล่าตอนนี้ <laughs> เป็นชั่วโมงแล้วหลายชั่วโมงผ่านไปแล้วยังไม่ได้กินยังไม่ได้ยังเลย ดีมากเลยอ่ะอย่างนี้
ทุเรศหน่อยนะ
ได้แล้วรอให้สุก แล้วก็กินได้แต่ว่ามีปัญหานิดนึง
อะไร
แล้วว่าทาสีไปใช่ไหม
ไม่รู้ว่าสุกยังไง
แล้วก็ทุกคนผมมีอะไรจะลืมนะครับต้องหุงข้าวเหนียวด้วยทำน้ำจิ้มด้วย
เออว่า
เดี๋ยวอันนี้วางไว้ก่อนนะยังไงยังไงก็ย่างอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
แล้วก็เดี๋ยวผมก็ทำน้ำจิ้มต่อดีกว่านะครับทุกคน
นี่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
เกือบจะเสร็จแล้วถ้าไก่สุกใช่ไหมน้ำจิ้มกับข้าวเหนียวก็แป๊บเดียวแหละ
เป็ด
เป็นอะไรกับเป็ดกับไก่แบบสลับกัน
เดี๋ยวนี้รู้จักเอากะลาวางบนถ้วยแล้วเหรอ
ไม่รู้เป็นอะไรนะครับทุกคนจริงๆอะกะลาไม่ช่วยอะไรเลยนะไม่ช่วยเกี่ยวกับรสชาตินะแต่ต้นใส่ ทำน้ำจิ้มในกะลาใช่ไหมครับทุกคนรู้สึกอร่อยขึ้นอ๋อจริงๆแล้วก็ทุกคน วันนี้ผมก็ใช้นี่นะนี่อะไร
น้ำกระเทียมดองค่ะ
น้ำกระเทียมดองวันนี้นะครับทุกคนสนับสนุนโดยของลุงเอฟเยอะนะไม้ไผ่ก็ของลุงเอฟ โอ้ลุงเอฟสวัสดีครับป้าเจลสวัสดีครับป้าเจลกินด้วยกันไหมครับ
โอ้โหน่ากินมาก
ป้าเจลกินด้วยกันไหมครับ
ไม่เอากินเถอะ
ป้าจ๋ารู้ป่ะทำไมน่ากิน
ฮะ
เพราะว่าทาสี
<laughs> อ๋อพูดทำไมถ้าไม่พูดอ่ะป้าเจลคิดว่าเราสีมือดี ฉันฉันน้ำจิ้มเสร็จแล้วนะ
อืม
วันนี้มีน้ำเยอะหน่อยนะเห็นไหมโอเคมากจ้ะลิขสิทธิ์
รสชาติโอเคไหมคะ อืม แล้วเป็นไงมาดู
สีมือของยูน
เป็ด
เป็ดก็สุกแล้วนะเขาคิดว่าดูสีดิ
อืมหมุนเลยดิ
ดูดิ
อ๋อ
สุกแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
เอาจริงๆผมมีอะไรจะบอก
อืม
ได้หรือว่าไม่ได้ต้องกินนะครับเพราะว่า
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ไปสามโมงครึ่งใช่ไหมครับเราทำตั้งแต่แปดโมงเช้านะ หกชั่วโมงไม่สุกอะผมก็ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆว้าว สดชื่นมากอ่ะมิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมดผมชอบมากจริงๆเลยนะครับทุกคนตื่นแล้วเมื่อกี้ยังเหนื่อยมากใช่ไหม ตื่นชัดเลย
สดชื่นค่ะ
แล้วก็ทุกคน ได้ถึงเวลาแล้วนะครับจะกินเป็ด เอาข้าวก่อนนะ ว้าว ว้าว
เราก็จะกินคู่กับแจ่ว
น้ำจิ้มเจล
ดูนะคะ แล้วก็มี ข้าวเหนียว มีผักนิดนึงนะคะ
ต้องจิ้มเยอะๆน้ำจิ้มเจล ว้าว หอมอะไรอ่ะ
รสแมรี่
จริงเหรอ
จริง
อืมหอมเครื่องหอมเครื่องแบบสมุนไพรอ่ะ ว้าว ชุ่มชื้นปะล่ะ อันนี้ก็ต้องจิ้มเยอะๆ ต้องจิ้มแบบปื้มนะดิ
มันเข้ากันไหม
เข้ากัน อืม เอาจริงๆนะหนังเป็ดอะอร่อยมากอ่ะ ทุกคนผมก็กินแล้วใช่ไหมครับ
อืม
อกเป็ดอะอร่อยที่สุด
อืม
จริงๆอ่ะอกเป็ดอะอร่อยมากอ่ะ
ขาไก่ข้างหน้าหายไปไหนอะคะ
ถ้าคนที่อยากรู้ใช่ไหมครับทุกคนเข้าไปดู TikTok สิจ๊ะ
<laughs>
<laughs> นี่ดูดิอันนี้อกไก่
อืม
แล้วก็ทุกคนเป็ดใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าแบบมันมาน่ะน้ำมันเป็ดอ่ะ
เยอะเนาะ
เออเยอะเนาะแล้วก็ทำให้แบบหอมของตัวเองอ่ะ เป็ดอะอร่อยกว่าไก่ผมรู้สึก
เพราะเราไม่ค่อยกินเป็ดค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเป็ดอร่อย
ใช่ไหม
เธอกินในสวนระวังมะพร้าวตกใส่หัวนะ ต้นข้างๆเธออะ ใบแก่เต็มเลย <laughs> อุ่นเสียงดังเลยนะ
หมาก็รู้นะวันนี้เมนูเป็ดอะอร่อยแค่ไหน
ปกติคนเกาหลีกินเป็ดปะ
กินนะแต่ว่าสำหรับเขาอ่ะเขาไม่เคยกินเป็ดมาก่อนไม่ใช่ไม่เคยกินน้อยมากอ่ะ
อืม
แต่ว่าผมก็ตั้งแต่อยู่ที่ไทยใช่ไหมครับผมก็กินเป็ดพะโล้มาเยอะหนังเป็ดอ่ะผมชอบมากอ่ะ ถ้าอร่อยอย่างนี้ใช่ไหมครับทุกคนนั่งแบบหมุนหมุนหมุนสามสี่ชั่วโมงอ่ะโอเคแล้ว
ทนได้
รู้สึกเหมือนลงทุนแต่สุดท้ายอร่อย โอเคแล้ว โอเคนะครับทุกคนวันนี้อร่อยมากเลยนะครับเป็นย่างของผมอ่ะวันนี้เหนื่อยมากอ่ะทำยากมากอ่ะกว่าจะได้กินแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้ผมมีมิรินดาอร่อยซ่าไม่มีหมดรู้สึกสดชื่นทุกทีที่ผมดื่มเลยนะครับ Cheers ผมเคยกินที่เกาหลีนะครับทุกคนแต่ไม่คิดว่าที่ไทยจะมีด้วยอร่อยเหมือนเดิม
หรอ
เฮ้ยแต่ผมรู้สึกซ่ากว่านะ
ซูซูซาซาปาตังก้าปาตังกี้
ซูซ่าเลยนะครับ
เธอเขายังร้องไม่จบเลย
ทุกคนคนที่อยากจะดูส้มลองแล้วก็ผมเต้นใช่ไหมครับเข้าไปดู TikTok ต่อก็ได้นะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับสวัสดีครับ จัง